แอมโอโลครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีที่สุดใจ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปคลิปหนึ่งที่บอกเลยว่าคลิปนี้ทางเราก็ตั้งใจจะทำมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าทางผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำตอนไหนดีนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปที่เราจะมาทำวันนี้ผมมีชื่อว่าแนะนำช่อง GGwowGOTV เองนะครับผม ซึ่งเหตุผลหลักๆที่เราอยากทำคลิปนี้ก็คือ 1 เราอยากเอาคลิปนี้ไปแทนหน้าหลัก 2 เราอยากทำคลิปนี้เพราะว่า ผู้ชมเข้าใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงผู้ชมเก่าด้วยนะครับผมเนาะก็หลักๆที่เราจะทำก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะต้องบอกเลยว่าอาจจะบอกทั้งหมดเลยก็คือแนะนำตัวเอง ทำเกี่ยวกับช่องเราทำเกี่ยวกับอะไรเกมที่ทำมีอะไรเบิ้งโปรเจกต์อนาคต อยากไล่เกมไล่กฎของช่อง GGwowGOTV ก็อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งหลักๆหัวข้อที่เรามาพูดแนะนำช่อง GGwowGOTV นะครับก็จะมีอยู่6หัวข้อนะครับก็เดี๋ยวเราจะไป ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับว่า 6 หัวข้อเนี้ยแนะนำช่อง GGwowGOTV เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวผมนะครับผมเนาะมีชื่อว่าพีนะครับอายุ 21 ปีนะครับผมเนาะก็แน่นอนใครจะเรียกว่าคุณพี่น้องท่านก็แล้วแต่คุณเลยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานิสัยตัวผมนะครับจะเป็นคนตรงๆจริงจังหน่อยถ้าเกิดไม่พาหัวร้อนง่ายเป็นคนที่ชอบพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับเป็นคนที่ชอบคิดมากบ้าง นะครับซึ่งในการคิดมากอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าบางทีมันพาเราเครียดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับผมเนาะบางครั้งอาจจะแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบคิดไปเองนะครับก็หลักๆมีประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือไม่ชอบคนอวดเก่งรู้เยอะนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมสำหรับคนที่อวดเก่งกับรู้เยอะนะครับแล้วก็3ก็คือไม่ชอบคนดูถูกนะครับก็หลักๆนิสัยตัวผมก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะต้องพูดว่าตัวผมประมาณนี้ละกันนะครับเผื่อคนที่อยากจะทำความรู้จักตัวผมว่าผมเป็นคนยังไงเลยมานี้นะครับผมอาหารนี่ไม่ต้องบอกแล้วกันนะแม่งเยอะชิบหาย <laughs> นะครับต่อมาช่องผมเท่าขออภัยครับช่องผมทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับสำหรับช่องผมนะครับผมหลักๆก็จะทำเกี่ยวกับเกม ซะมากกว่านะครับจะมีทั้งวิดีโอและ live stream ถามว่าเกมหลักที่ผมทำจะเน้นไลฟ์ส่วนมากจะเน้นเกมมือถือซะส่วนมาก นะครับผมเนาะแล้วด้วยความที่ว่าคอนเซปต์ของช่องผมคือจะเป็นคอนเซปต์ที่มีชื่อว่าลงคลิปตามใจฉัน ก็คือพระผู้ชมไม่สามารถเดาได้ว่าในการ live stream ในการลงคลิป ผมจะลงคลิปและ live stream เกมอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าเอ้ยทำไมวันนั้นวันนู้นวันนี้ทำไมท่านพีลงเกมวันอื่น อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าช่องผมเป็นคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า เล่นเกมตามใจฉันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีลงคลิปอื่นนอกจาก เล่นเกมอะไรมานี้ก็ไม่ ก็แบบไม่ต้องถามนะครับว่าเออเป็นเพราะอะไรเพราะว่าตามที่บอกครับ ช่องผมจะเป็นช่องที่แบบ อยากลงอะไรก็เรื่องของฉันเลยประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะก็หลักๆช่องผมจะประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเนาะต่อมา live stream นะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากรู้นะครับว่าผมไลฟ์ช่วงไหนเบ้างนะครับหลักๆจะมีอยู่2ตารางคือ ตารางวันธรรมดาแบบไม่หยุด ตารางวันหยุด หรือปิดเทอมแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ตารางวันธรรมดาก่อนนะครับผมเนาะถ้าเกิดเป็นตารางวันธรรมดานะครับจะไลฟ์วันถึงศุกร์เวลา2ทุ่มหรือ3ทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะครับมี2ช่วงเวลานะครับสำหรับตัวผมเพราะบางทีอาจจะติดภารกิจเข้าห้องน้ำหรือ อาจจะติดอะไรบางอย่างนะครับก็ตั้งเผื่อเวลาไว้สัก2ช่วงเวลาแล้วกัน นะครับต่อมานะครับวันหยุดหรือปิดเทอมแล้วนะครับจะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับซึ่งผมจะแบ่ง2ช่วงเวลาคือ ช่วงบ่ายโมงนะครับซึ่งช่วงบ่ายนะครับจะมี3ช่วงเวลาที่ผมสามารถไลฟ์ได้คือบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3อันนี้ก็จะแล้วแต่อารมณ์อีกทีนะครับว่าจะไลฟ์ช่วงไหนนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ช่วงมืดนะครับจะมี2ช่วงเวลาที่ผมสามารถไลฟ์ได้คือ2ทุ่ม2ทุ่มเลย2ทุ่มกับ3ทุ่มนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่าด้วยความที่ว่าผมทำช่องใหม่ นะครับในการทำวิดีโอหรือการในทำ live stream เนี่ยบางทีทางผมอาจจะไม่มีแรงบันดาลใจในการทำนั่นนู่นนี่ก็บางทีอาจจะขี้เกียจไปบ้างนะครับซึ่งผมมีข้อสาเหตุแล้วว่าทำไมถึงผมไม่อยาก live stream นะครับอันนี้เผื่อท่านผู้ชมจะได้ หายข้อสงสัยสักทีนะครับว่าทำไมบางนั้นวันนู้นวันนี้ไม่ live stream แล้ววันไหนเบิ้งวันนี้ไลฟ์ไหมผมจะบอกให้แล้วกันว่ายังไงนะครับก็หลักๆมีอยู่5ข้อ 1. ขี้เกียจไม่มีอารมณ์ไลฟ์ 2. มีเกมไลฟ์ที่ต้องนั่งดู 3. ไฟดับ 4. ติดไปเที่ยว 5. เข้าห้องน้ำนะครับหลักๆมีอยู่5หัวข้อที่ถามว่าทำไม บางวันไม่ได้ไลฟ์นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มหัวข้อหนึ่งนะครับหัวข้อที่6ก็คือเป็นไข้ไม่สบายนั่นเองนะครับหลักๆมี6หัวข้อแล้วกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมสงสัยแล้วกันนะครับว่าผมไปไหนเลยมานี้นะครับต่อมาหัวข้อที่3นะครับเกมที่ผมทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ หลักๆ เกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็จะมี Sword Art Online Spreading Sword Art Online Elite Factor Fate Grand Order Honkai Impact 3 นะครับ ROV หรือว่า Arena of Valor นั่นเองนะครับ Dragon Fighter Z ขอไม่ใช่ Fighter Z Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ White Cat Project Tales of the Ray Monster Strike Dragon Ball Legends Roblox Umamusume แล้วก็ Sword Art Online Infinity Moment เองนะครับผมเนาะก็เกมหลักๆที่เราทำก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะและนอกจากนี้นะครับผมเนาะช่องที่ผมทำเกี่ยวกับเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับ คือจะบอกว่าปกติในช่องเรามันจะมีแต่เกมนะครับแต่ว่าความจริงคือผมมามีทำเกี่ยวกับอัปเดตข่าวสารด้วยนะครับ ซึ่ง นอกจากเกมเนี่ยเราทำอะไรบ้างก็จะมีช่อง GG ริวโต UB อัปเดตข่าวสารของ SOUB คลิปพิเศษที่จะอัปเดตข่าวสารของ SAO หรือเกม SO นั่นแหละนะครับแล้วก็คลิปสอนโหลดเกมหรือว่าสอนลงทะเบียนเกม SAO หนังดูไลฟ์ SAO GG Reaction หรือไลฟ์เกมตามใจฉันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทปพิเศษที่เราทำขึ้นมาส่วนมากจะเน้นที่ SO หมดเลยนะครับ นอกจากเกมที่เราทำนะครับผมเนาะต่อมาหัวข้อที่ 4 นะครับ อนาคตหรือเร็วๆนี้ อยากไลฟ์เกมอะไรนะครับ ก็จะมีเกม Minecraft โปรเจกต์เกม S โปรเจกต์เกมไลฟ์ PSP นะครับ แล้วก็ Sword Art Online Warrior Showdown หลักๆมีอยู่ 3 อันที่เราอยากทำในอนาคตนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งไอ้ Minecraft เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ในช่วงวันปีใหม่แน่นอนนะครับ อันนี้ผมขอใบ้เลยนะครับ เพราะว่าทุกปีผมทำแบบนี้จริงๆนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับ 5 นะครับโปรเจกต์อนาคตที่อยากจะทำคืออะไรนะครับ ก็จะมี 2 ช่วงคือ 1 ช่วง GG รีวิวของ ซึ่งสำหรับช่วง GG รีวิวของนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวของที่ผมจะรีวิวเช่นโมเดล figure เครื่องแปลงร่างของพวกหนังฮีโร่อะไรประมาณนี้ หรือว่ารีวิวมังงะนิยายตามใจฉันอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะมาทำแน่นอน แต่ว่าขอดูก่อนว่าจะทำตอนไหนดีนะครับ แล้วก็ช่วงที่2นะครับ GG ไปก็ได้ที่อยากไปนั่นเองนะครับผมเนาะก็สับชุดนี้ก็จะเป็นช่วงไปเที่ยวฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะครับส่วนมากมักจะลงเอยที่แบบ ไปเที่ยวปุ๊บดูหนังดูหนังเสร็จ ไปกินราเมงให้คะแนนจากหนังความรู้สึกหลังดูเป็นไง ไปเล่นเกม ซื้อมังงะ ซื้ออะไรบางอย่างกลับบ้านส่วนมากมักจะลงเอยแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วง GG ไปเที่ยวเดี๋ยวผมจะ เร็วๆนี้ผมขอพูดเลยเร็วๆนี้ได้ทำแน่นอนนะครับสำหรับช่วง GG ไปเที่ยวนะ ก็หลักๆจะมี2 part นี้เองนะครับผมเนาะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อที่ 6 นั่นเองนะครับกฎของช่อง GGwowGOTV นะครับผมเนาะก็หลักๆไม่มีอะไรมากนะครับทำตัวตามสบายเลยแต่แค่ว่ามีข้อห้ามอย่างหนึ่งคือ อย่าหยาบมากเกินไป อย่าทะเลาะกันไม่งั้นโดนนะครับ แต่ว่า ถามว่าในช่องผมมีกฎห้ามไหมมีนะครับ สิ่งแรกที่ห้ามเลยคือ 1 ห้ามสแปมนะครับ ไม่งั้นโดนตามนี้คือ 1 สารวิ 2 สามระวิ2ครั้งนะครับ แล้วก็3 3ระวิ3ครั้ง แล้วก็4นะครับ โดนซ่อนช่องไปเลยนะครับ อันนี้คือกรณีคนที่มาสแปมนะ ก็คือ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีถ้าเกิดผมเจอคนสแปมมาเนี่ยก็คือ ก็จะโดนตามนี้ โดนครั้งที่1 3ระวิ1ครั้ง โดนครั้งที่2 3ระวิ2ครั้ง โดนครั้งที่3 3ระวิ3ครั้ง โดนครั้งที่4ซ่อนช่องไปเลยถือว่าเตือนแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาถ้าเกิด ผมเจอบอทนะครับ ผมก็จะทำการซ่อนทันที นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนะนำช่อง GGwowGOTV ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดลิ้นพันก็กราบ sorry sorry ด้วยกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะมีคำพูดให้ เอาไม่ต้องพูดว่า เดี๋ยวจะมีคำอธิบายขึ้นให้ละกันระหว่างที่ผมพูดนะครับว่าอย่างไงแต่ว่าอันไหนที่ผมไม่ต้องเอา คำอธิบายขึ้นก็เดี๋ยวผมจะ พูดเฉยๆละกันนะครับผมเนาะก็หลักๆช่องแนะนำ GGwowGOTV ก็ระดับมีประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดลิ้นพันก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผมเนาะก็คลิปนี้เราพยายามสุดความสามารถแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะ ได้ทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามช่องเราตลอดไป ขอบคุณมากทุกคนที่กดติดตามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับช่อง GGwowGOTV เองนะครับ โอเคตอนนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ไปละ see you.
追い風の意味の中に立ち止まり。